ก็
เว้นระยะห่างด้วย
วันนี้เราทำแซนด์วิชปลานะครับ ถ้าบ่อขนาดเท่านี้จะทำประมาณ2จุดนะครับ คือหัวบ่อตรงนี้แล้วก็ท้ายบ่อฝั่งนั้นเรียงตรงข้ามกัน ถ้าทำเยอะมันจะน้ำมันจะเสียนะครับ ข้อดีของการทำแซนด์วิชปลานะครับหนึ่งคือบำบัดน้ำเสีย โดยการหมักจุลินทรีย์นะครับ แต่ข้อเสียถ้าทำเยอะก็คือน้ำมันก็เน่านะครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย หนึ่ง นะครับ กำจัดน้ำเสียสองก็คือเป็นอาหารปลานะครับก็จะทำอาหารปลาส่วนผสมนะครับ หนึ่งคือฟางนี่แหละครับฟาง สองขี้วัวนะครับสามลำนะครับ
ตกน้ำที่หัวหน้าเอ้ยจะไปมีหลาย
สี่คือกากน้ำตาลนะครับห้าก็คือจุลินทรีย์นะครับจากนั้นจะเห็นเลยป่ะครับจุลินทรีย์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการที่จะทำ อะไรต่างๆ ในพื้นที่ของเราครับ วิธีการเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราเอาจุลินทรีย์นะครับ
เอากับปลาหลายก็เห็นไงตัวละ
สองอย่างสองเกียร์กันเลยว่า
ได้
กากน้ำตาล
ปลาหลายเขาก็เห็นกว้างๆไป
มีใส่อะไรมั้งครับ
พอประมาณนะครับ
จุลินทรีย์กากน้ำตาล
คราวนี้เราเอาฟางนะครับ ฟางลงไปคลี่ๆออกนะครับ ฟางคลี่ๆออก
ฟางคลี่ออกคลี่ออก
ทั่วๆนะครับ
บ้านนี่จ้อยที่
ทางบางคนกับประยุกต์เอาตุ่มไก่ก็ได้นะครับ
จุ่มไก่ตี
สุ่มไก่
โอเคครับ คราวนี้เอาขี้วัวลงครับ
เขาโคตรเที่ยวว่ามันต้นยา
บ่
ได้เหยียบแล้วว่า
อันนี้มันยังมันนี่
คนย้าย
สวยค่ะ
แค่เพิ่น
ทันใจค่ะ
ว่าเอาให้อีกหน่อยนึงกระจายออกครับ
เอาอันนี้เขาเอาไปบ่
ครับ เอานี้ลำอ่อนครับ ลำอ่อนโรยๆครับ นี่คือการทำแซนด์วิชปลานะครับสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาทำตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะประหยัดค่าหัวอาหารนะครับปลาก็จะมากินแถวนี้แหละครับ
เนี่ย
เขาจะว่ามันรักสิ
ฟางมันสิเปี้ยนะ
แม่ผู้ช่วยก็ได้ขายห้ำดีไป
ว่าได้ขายน่ะขอเอาจะขายแพงเลย
โอเคครับ
แต่บ่ได้เก็บ
เดี๋ยวไว้ครับมันเห็นหลายชั้นอยู่ครับมันจะเห็นหลายชั้นอยู่ เอาลำลง เอาแค่กำสองกำพ่อนะครับ กำสองกำ โอเคพอนะครับอันนี้ เอาน้ำที่ผสมจุลินทรีย์และกากน้ำตาลครับ ลดลงไปครับ
เจ้าแจ้งตั้งกล้องวงจรปิดเดี๋ยวผู้ใด
โอเคพอแล้วครับคราวนี้ผสม ชั้นที่สองครับ
ตั้งกล้องวงจร
ว่าได้เขียน
ใครเรียกเขาเห็นนี่ล่ะ
พอนะครับฟางพอแล้วโอเค
ผู้ใดมีสากับไปเฮ็ดไว้คือเพิ่นนี่ล่ะ
เอาขี้วัวลงครับ ทำเหมือนเดิมอันนี้น้ำลึกปานไหนครับ
อาหารเทลง
2 เมตรครึ่ง
เอาเฉพาะตรงนี้นะครับ
2 เมตรครึ่งครับ
อ๋อช่วงนี้
หมดแล้วท่าน ก็ทำประมาณ3ชั้นแต่ตรงนี้น้ำมันไม่ลึกเราก็ทำแค่2ชั้นพอ
เอาเฮ็ดไว้สามก็ได้ตัวหัวหน้าฝนติดตกไหม
โอเค เอา3ชั้นก็ได้3ชั้นนะครับ
สามชั้นสามชั้น เอาไปทำฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวจะหาไม้
โอเค
อันนั้นของเขามี
ต่อมาลำครับ
เองของ
ก็เสียมานี่ก็ว่ามีหมองสาธิตนี่ล่ะ
ไปโยนลงไปโยนลง
ปลาเนี่ยบ่มีมันเลยคนกินเบิดบ้านคือเก่าล่ะ เลี้ยงไปแต่กินนี่ล่ะ
ต่อไปครับ จุลินทรีย์ครับ
จุลินทรีย์ โอ้
อันนี้ชั้นที่2แล้วต่อมาชั้นที่3ครับ
ชั้นที่สาม
เราก็ไม่ต้องเหยียบเดี๋ยวพอเวลามันโดนน้ำมันจะยุบลงไปเองนะครับมันยุบลงไปเองอันนี้คือชั้นสุดท้ายแล้วครับ
ได้
โอเคพอแล้วครับพอแล้ว
เขาก็ได้เหยียบจักเทีย
โอเค
ปลาที่ตัวใหญ่ไว้
คิดว่าครับ
บ่ปานบ่ปานกับเลี้ยงเขาบ่
เฮ็ดง่ายบ่ครับ ทำง่ายไหม อยู่ดีว่าเห็นบ่เห็นเป็นบ่ครับ
ง่ายอยู่แต่ว่า
อันนี้ก็ว่าเฮ็ดได้ยังเดี๋ยวอย่างนี้น้ำดอกเดียวไปแล้ว
โอ้มันบ่เหลือปลาพอตัวปล่อยเป็นพันก็บ่เหลือ ทั้งงู
อ้าวใส่ที่สาม
โอเคลำครับ
ลงทุนบ่แม่นหน่อยๆหัวหารบ่ได้จักปลาหอบ่เหลือ ปลานี้ได้ปลานี้6 ตัว
ขายแพงเลยเนี่ยน้ำเอ้ยหัวหารไม่ได้ซื้อ
เจ้าเป็นงานยัง
แล้วก็เอาฟางกบนิดนึงนะครับแล้วก็
สาเหตุมันก็เอาลงอีกเลยนะ ถ้ามีปลาก็คอยมากิน
นะครับ
เบี้ยเป็นปุ้นเป็นเนื้อปลา
ปกเราก็ลด
หัวเจียมีห้ำเด้มันกับเปื่อย
เสร็จแล้วครับ รดน้ำก็ถือว่าเสร็จนะครับ
หัวเชื่อ
ไปสวนก่อนเลี้ยงเราหมด
ใครเลยแต่เฮ็ดจังซี่ล่ะ เหยียบลงหมดตัว เหยียบเลี้ยงลงให้มัน
พอสักประมาณ2 วัน 3 วันเนี่ยมันจะเริ่มพอฟางมันเริ่มเปื่อยมันจะเกิดไหนแดงขึ้นแล้วบริเวณนี้แล้วปลาก็จะมากินมันก็ไปกินนึงไปกินไหนแดงมากินเศษฟางนะครับโดยเฉพาะปลากินพืชอย่างนี้ครับ
ถ้าเขากากน้ำตาลหมดมากินอะไร แต่หัวข่อยบ่กินกากน้ำตาล
อ่า
ไปซื้อมาถังใหม่
จำได้ปะ
อาทิตย์นึงก็ใหญ่เนาะ
อันนี้น่าจะทำได้เนาะ
ไม่ทำอีกชั้นหนึ่งเหรอ
อะไรครับ
ทำอีกชั้นหนึ่งไหม
3 ชั้นแล้วครับ
อ๋อสามชั้นแล้วอ๋อ
เราทำสักประมาณ3 ชั้นพอนะครับ
ครับ สามชั้น
ไม่ทำนะครับมันดีก่อค่อยๆเติมเรื่อยๆ
อ๋อ
หลังจากนั้นมันจะยุบลงยุบลงป่ามันจะมากิน
มันเฮ็ดที่เก้าบอกหัวหน้ามันเฮ็ดที่เก้า
ทำเหมือนเดิมครับ สังเกตได้ไงไปเบิ้งของอบตเป็นบ่ครับอบตไปที่เราเห็นนะเราเห็นอยู่แบบนี้เราเห็นประมาณ3หม่อง4หม่องบ่ถึง2 สัปดาห์นะมันยุบครับ
อ๋อ
ป่ามากินโอเค
ตอนใดบัดนี้ห่มฟาง
อ่ะห่มฟางเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก็ได้ครับ ตรงต้นกล้วยเยอะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีห่มฟางนะครับ
ครับ
เอาแล้วแต่ครับถ้าที่เฮ็ดจะมีป่าหมองนี้เฮ็ดไว้ดีก็ได้เดี๋ยวก่อนไหมครับเอาก้อนใหม่นะครับ
เอาไปดูการห่มฟางนะครับห่มฟางดิน อ้าว ยัง
น้ำเยอะน้ำเยอะ
ไม่เป็นไร
มันมีต้นนี้ต้นน้อยมันคือดอกค่ะ
ไหนมันล้นอยู่ดอก
หากค่ะมันเป็นน้ำหากเอาแม่คืนสมุนไพรก็ไปจ้อยหยามสมุนไพรให้น้ำลายด้วยเอาไปอีกละ
โอ๊ยเหยียบกัน
เก็บหน่อยขวดเนาะ
งานหลายเนาะไม่สักผู้เดียว
โคกหนองนาโมเดล
งานมันหลายครับ งานเราแกงบัก
แล้วเขา
สบาย
ตรงนี้จะทำยังไง การห่มฟาง
ฟางเลยบัดนี้
เอาเชิญครับเชิญครับ มาดูการห่มฟางหน่อย
เดี๋ยวจะได้ลงมือช่วยกันนะครับ
พี่ครับมาพี่
พี่ฟางสองก้อนที่ขี้ออกให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะห่มฟางบริเวณนี้ให้หมดเลยนะครับ
ครับพี่ครับเชิญครับเชิญครับ
พอเราห่มฟางเสร็จเราก็จะทำน้ำยาล้างจานนะครับ ถามว่าเราห่มฟางทำไมนะครับ เราห่มฟางเพื่อเรารักษาสภาพหน้าดินนะครับทำให้ดินดีมีจุลินทรีย์นะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ้งของมีไหมสวยมีไหมสวยเราก็จะห่มฟางหมองโขกนะเราห่มเหมือนเลยจะไปเบิ้งดินเราเห็นไหมครับข้างล่างมันจะดับจากดินแดงๆของเรากับปลูกอย่างกับน้ำครับนะครับ ก็วิธีการห่มฟางนะครับ ก็เขาบอกว่าห่มฟางมันเป็นการรักษาหน้าดินนะครับ ปกติเวลาเราห่มฟางเสร็จเราก็จะใช้จุลินทรีย์เห็นป่ะครับจุลินทรีย์ใช้ เราจะใช้จุลินทรีย์ผสมน้ำเปล่า แล้วก็พอเราห่มนะครับ วิธีห่มเราก็ห่มอย่างเงี้ย ขี้ออกนะครับเดี๋ยวมาต่อยกันครับ แต่ว่าคราวนี้ข้อแตกต่างนะครับ ถ้าห่มบริเวณทั่วไปโอเค แต่ถ้าห่ม นะครับใกล้ต้นกล้วยนะครับ เราต้องเว้นให้เขาหายใจด้วยนะครับ คือถ้าเราปิดหมดเนี่ย มันจะเกิดการหมักหมมมันเกิดการร้อน อากาศมันไม่ระบาย มันเลยจะทำให้ต้นไม้ตายนะครับ ดังนั้นเวลาห่มฟางเนี่ยต้องเว้นนะครับหนึ่งฝ่ามือ ช่วยๆกันครับช่วยๆกันทำ
อันนี้หุ้มอยู่ค่ะแต่ว่าหุ้ม เงาเลย
ถ้าห่มเงาเลยนี่มันจะทำให้ต้นไม้ตายนะครับ
ไปเขาคิดว่าเงาเลยแล้ว ย่านมันก็อัดคนเลยย่านมันแข็งแม่อย่าบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านเด้อนั่น
ช่วยกันห่มครับ ถ้าพอต้นไม้ของไหนก็ขี้คลี่ออกครับขี้คลี่ออก ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับวิธีการห่มฟาง
คลี่ออกจากฝ่ามือหนึ่งนะหนูนะ คนทำอยู่ตรงนั้น บอกอีกพักแม่
แล้วกัน ป้าก็ใส่ผ้าห่มรุ่นโตคนน้องห่มเลย โตใส่เลย
มา เพิ่นบอกว่าบ่ให้ปิดเบิด
คลี่ออกนะครับ ให้มีอากาศหายใจนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่อยๆคลี่ออกครับ ผมนะครับ
เนี่ยผู้ใดล่ะเหยียบผู้ใด
เกมใหม่เล่นทุกวันที่มีสิทธิ์รับรางวัลมากมายรวมกว่า 900,000 บาทเข้าเกม
เมียนไหนล่ะต้นไหนล่ะยังเลย
มันให้ห่อเบิดกี่ดินเขาไม่ได้ห่อต้นไม้ ห่อไปเบิดเลย
โอ้บอกว่า
อันนี้ไงใช้ใช้ด้วยนี่ หอบมาเป็นมัดพุ่นน่ะ
หัวหน้าแล้วไพ่
คนยกเสียง หอบมาเป็นยังไง
อ้าว
ยังก็มีฟังเบิดหรอ
ไปครับป้าไป
พี่ปลัด
หมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับ
พี่ปลัดพี่ปลัดไม่ได้เสียงผู้ใดล่ะ
<laughs>
เสียงผู้ซอยเสียงผู้ซอย
โอเคครับ แล้วก็เน้นบริเวณต้นกล้วย
ว่าห้วยเสียไปคุณนะใส่มันส่วนใส่คักใส่แน่โพด งานนี้ก็ได้ก็ใส่ไปเท่านั้น บัดเดี๋ยวใส่แล้วเขาบ่ได้คุยนะ เอาฝุ่นไปใส่ทางเทิงเออหมดเดือน
แต่ว่าปกตินี่พอเวลาห่มเสร็จนะครับ เราก็จะหว่านปุ๋ยตัวที่เราทำนะ
อ๋อ
เราจะหว่านปุ๋ยรอบๆ แล้วก็เราก็จะรดน้ำผสมจุลินทรีย์นะครับ เพื่อจะเติมความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ แต่ แม่ครับ โอเค
จุลินทรีย์เหลืออยู่นี่เขาเรียกหัวไปเจ้าแล้วปลาต้น
นะครับ แล้วเวลาหว่านปุ๋ยไม่ให้หว่านลงก่อนฟางนะให้หว่านอยู่ข้างบน หว่านขับบดฟางนะครับ แล้วก็ค่อยรดน้ำนะครับ
ให้ปุ๋ยละลายเสียฟาง
ปุ๋ยก็จะลายใส่ฟางเพราะในปุ๋ยมีจุลินทรีย์น้ำหมักก็มีจุลินทรีย์มันก็จะทำให้ดินดี นะครับ
ครับ โอเคเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจจ้า
โอเค
โอเคเข้าใจบ่ติ
มาครับน้ำยาล้างจานเราจะทำข้างบนหรือจะทำอยู่ข้างล่างครับ
ครับน้ำยาล้างจานนะครับเด้อเขาห้องครับ
อันนี้เป็นการห่มฟางนะครับห่มฟางดิน
สีเขียวนะครับ ถ้าพี่ผักตัวสีเขียวขอสองถังนะครับ ขอสองถัง ชุดแรกผมจะทำให้เห็นให้ดูนะครับ ส่วนชุดที่สองผมจะให้ทำเองนะครับ
อ่ะมันคือมีอันเดียวผู้ซอย เขาจะได้สองอันไหม
เอาอย่างล่ะ
คู่เอาคู่สังกะสีห้องเปียง
นั่ง
ถังอยู่ใส่เอามาเลยเอามาเลย
ไปร่มผมนะครับชุดแรกผมจะทำให้ดูชุดที่สองจะให้ทำเองเพราะว่า
ต้องเฮ็ดไม้ไผ่
เราจะได้ทำเป็น
ไม้ไผ่ยังสองอัน
ผมเป็นมาสีเห็ดมาได้กับโทษเอิญเป็นผู้หนาไกลมาผ้าเห็ดแน่
ประมาณนั้นเลยลูก เงิน
บอกเพ่งครับบอกเพ่ง
พอได้ชุดละ120
อันนี้ชุดง่ายชุดละ200ชุดน้อยมันหาลิตรชุดแรกมัน10 ลิตรครับ
ซ้ำมันถึงหลายนะ
คือว่าสิไปเอากล้องอยู่สั่น บ่ไปเถียงกันเนี่ยบ่บอกว่าใช้กล้องนะเขา คือว่าสิไปซื้อกล้องอยู่ มีอยู่แต่ว่าผู้ป้าบ่ฮู้จัก
ขณะนี้ก็กำลังเตรียมสถานที่อยู่นะครับ
เอาห่อเขาใส่กล้องนี่
อันนี้คืออะไรครับ
ถังเปล่าก่อน
อ๋อถังเปล่าก่อน
น้ำนั่นบ่ครับหัวหน้าเอาน้ำกินบ่เอาน้ำกินบ่
เปิดน้ำ เอาน้ำกินก็ได้นะครับขอน้ำกินนะครับ
เสิร์ฟน้ำให้หัวหน้าหน่อย
เอาขวดมาโลด
โอ้ยน้ำไม่หัวหน้าจะปวดนะ
อันนี้ก็เป็นอาหารเที่ยงนะครับ
โอ้ยจะกลุ่มงูงักหลายเห็นบ่ใส่แมสใส่แมส
เชิญครับเชิญมานั่งทางในนะครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญทั้งหมดเลย
ขอไม้กวนด้วยนะครับขอไม้กวนด้วย
ถือว่าเลยเสียมาก
โอเคครับ ขอบคุณครับ เอาน้ำนี่ใส่กระปุกหรือเปล่าครับ ใส่กระปุกเลยครับเอายางละ เครื่องคุครับ
อันสมุดตรวจเยี่ยมจะยุ่ใส่
เสียมน้อยน่ะเธอนี่เอาเสียมน้อยดิ
ดอกไม้แล้วเตรียม
มาครับจะได้สอนทีเดียว นะครับ
เอาเบิ่งดีๆเด้อเพราะว่าเขาสิได้เฮ็ดอาจารย์ต่อไปเฮาก็ต้องไปซื้อเจ้า
โอ้ย รถสิไปหยัง